อย่าเป็นคนดีที่ยังพูดและบอกกับคนอื่นว่าคนโน้นคนนี้เป็นคนเลว สวัสดีครับ มาพบกับผม Gaming Follow วันนี้เราจะมาสปอยหนังกันนะครับ หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Mortal Kombat นักสู้เหนือมนุษย์ อ้าวอย่ารอช้ากันเลยดีกว่า แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับฟังสปอยกันได้เลยครับ คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์ หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดีย หรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนัง ไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง ณ สถานที่แห่งหนึ่ง ที่ซึ่งมีนักสู้สองคนกำลังต่อสู้กันอยู่ คนนี้ชื่อว่าเฉิน และนี่คือตัวโกงของเราชื่อ ชางซุง เขาทั้งคู่ต่อสู้กัน แต่ดูเหมือนว่าเฉินจะทำอะไรชางซุงไม่ได้เลย อ่อนเกินไปคนละเลเวล และมันทำให้ชางซุงจัดการกับเฉินได้อย่างง่ายดาย และทันทีที่เฉินแพ้ไอชางซุง มันก็ได้ชี้หน้าบอกกับคนคนหนึ่งและบอกว่าวิญญาณของน้องเจ้าจะเป็นของข้าและเจ้าจะเป็นรายต่อไปทันใดนั้นพระเอกของเราก็ตื่นขึ้น พระเอกของเราชื่อหลิวคัง และผมจะเรียกว่าพระเอกนะครับ เขาเป็นพี่ชายของเฉิน และก็เป็นเรื่องจริงที่น้องชายของเขาตายจากการประลองกับชางซุง ในขณะนั้นก็ได้มีจดหมายส่งมาจากหลวงปู่ที่ฝึกวิทยายุทธให้กับเขา และในจดหมายก็บอกว่าเฉินนั้นตายแล้ว ให้เขารีบกลับบ้านด่วน เออ ส่งมาโคตรไว และมันจึงทำให้เขานั้นรู้สึกผิดที่ไม่ได้ปกป้องน้องเขา ในขณะเดียวกันที่ฮ่องกง สาวตำรวจสุดสวยคนนี้ชื่อซอนย่า เธอกำลังตามล่าคนร้ายที่ฆ่าเพื่อนของเธอ และไอ้คนร้ายนั้นชื่อคาโนะ และมันก็ร่วมมือกับชางซุงนะครับ เพราะชางซุงมันต้องการตัวซอนย่า ตัดมาที่ลอสแองเจลิส คนนี้ชื่อจอห์นนี่เคส เขาเป็นนักแสดงที่กำลังโด่งดัง แต่เบื่อหน่ายกับชีวิตของตัวเอง เขาจึงขอลาออกกลางกองถ่ายซะอย่างนั้น ทั้งๆที่ถ่ายอยู่อะไรของมันวะ ในขณะนั้นก็มีทีมงานมาบอกกับเขาว่ามีคนมาขอพบเขา และไอ้คนนี้ก็มีข้อเสนอมาให้กับจอห์นนี่ และบอกกับเขาว่ามีงานงานหนึ่งที่จะทำให้คนทุกๆคนรู้ว่าเขานั้นเป็นยอดฝีมือ มันคืองานการประลองในที่แห่งหนึ่ง และเขาก็บอกสถานที่ที่จะไปประลองให้กับจอห์นนี่ ก็นั่นแหละครับ ความจริงแล้วไอ้คนนี้มันคือไอ้ชางซุงที่แปลงกายมาเพื่อหลอกจอห์นนี่ไปประลอง เวลาต่อมาพระเอกก็มาถึงวัดที่เขาเติบโตมา และเป็นที่ที่เฉินกับชางซุงประลองกัน และพอเขามาถึงพวกพระเณรต่างก็มาประชุมกัน พระเอกก็บอกว่าเขาจะเป็นตัวแทนของวัดเพื่อจะไปประลองกับชางซุง เขาจะได้แก้แค้นให้กับเฉิน แต่พวกพระก็ไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะพระเอกนั้นยังไม่พร้อม และในขณะนั้นก็ได้มีคนคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เขาผู้นั้นคือลอร์ดไรเดนเทพเจ้าสายฟ้า เขาก็บอกกับพระเอกว่าถ้าจะทำเพื่อการแก้แค้นอย่างเดียว เจ้าจะไม่มีวันชนะ แต่พระเอกก็บอกนะครับว่าเขาน่ะชนะแน่นอน ไรเดนก็เลยบอกให้พระเอกแสดงให้เขาดูหน่อย พระเอกจึงวิ่งปรีเข้าไปหาไรเดน และก็แน่นอนเขานั้นล้มคว่ำล้มหงาย พระเอกก็เลยโวยวายแก้เขิน และบอกว่ายังไงเขาก็จะไปประลองและแก้แค้นให้ได้ เวลาต่อมาจอห์นนี่มันก็มาที่ท่าเรือเพื่อรอเรือที่จะมารับมันไปประลอง มันก็ขนกระเป๋ามาโคตรเยอะ และในระหว่างที่มันกำลังรอขึ้นเรือ พระเอกก็มาที่นี่เช่นกัน และทันทีที่พระเอกเดินผ่านมาจอห์นนี่มันก็จ้างพระเอกให้ช่วยยกกระเป๋าของมันขึ้นเรือให้หน่อยพระเอกก็รับเงินมานะครับแล้วก็โยนกระเป๋าของมันลงไปในน้ำเฉยเลยอ้าวอะไรวะแต่จอห์นนี่มันก็ยังมองโลกในแง่ดีนะครับมันไม่ว่าอะไรเออโคตรใจดีเวลาต่อมาเรือใบโบราณรูปร่างประหลาดก็มาจอดเทียบท่าเพื่อมารับนักสู้ทั้งหลายในขณะนั้นซอนย่าที่แอบซุ่มอยู่ก็เห็นว่าไอ้คาโนะเนี่ยมันอยู่บนเรือเธอก็เลยตัดสินใจตามมันขึ้นไปที่บนเรือแล้วพอพวกเขาทั้งหมดมาถึงเรือพวกเขาก็ทำความรู้จักกันนะครับอยากรู้จักมากและพวกเขาทั้งสามคนก็เดินเข้ามาในเรือไม่รู้ว่าคนอื่นๆไปไหนหมดนะและมันก็ทำให้พวกเขามาเจอกับชางซุงแต่ก็ยังไม่ทันได้พูดอะไรกันมากลูกสมุนของชางซุงก็ปรากฏตัวขึ้นไอตัวสีเหลืองมันชื่อสกอร์เปียนความสามารถของมันคือการเอาแมงงองแงงออกมาจากมือได้และไอตัวสีฟ้ามันชื่อซับซีโร่ไอนี่มันเป็นเจ้าพ่อโรงน้ำแข็งมันสามารถผลิตน้ำแข็งมาเป็นอาวุธและทำให้วัตถุต่างๆกลายเป็นน้ำแข็งได้และมันก็ทำปืนของซอนย่ากลายเป็นน้ำแข็งซะอย่างนั้นแต่ก่อนที่การต่อสู้นอกสังเวียนจะเริ่มขึ้นไรเดนก็ปรากฏตัวขึ้นวาร์ปมาอีกแล้วไรเดนก็บอกกับชางซุงว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายนักสู้ก่อนลงแข่งและมันก็ทำให้พวกเขาอดต่อสู้กันจากนั้นพวกเขาก็งงๆนะครับว่าไอ้พวกนั้นมันมีพลังได้ไงโคตรเท่ไรเดนก็บอกกับพวกเขาว่าพวกเจ้าคือผู้ได้รับเลือกให้ปกป้องชะตาของโลกในการประลอง Mortal Kombat และก็บอกอีกว่าโลกของพวกเจ้านั้นมีอยู่หลายดินแดนมีอยู่ดินแดนหนึ่งที่ถูกทิ้งไปนั่นก็คือ Outworld ปกครองโดยอมนุษย์ที่ตั้งตนเป็นจักรพรรดิแต่ตอนนี้พวกมันหวังที่จะยึดครองโลกของพวกเจ้าด้วยวิธีการชนะการประลอง Mortal Kombat ครบสิบครั้งซึ่งตอนนี้ชนะไปเก้าครั้งแล้วและครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายพวกเจ้าจะต้องทำให้สำเร็จไม่งั้นโลกของพวกเจ้าเละแน่นอนเวลาต่อมาพวกเขาก็มาถึงเกาะที่จะประลองแล้วนะครับไอ้จอห์นนี่มันก็บ้าหอบฟางขนของมาอย่างกับย้ายบ้านลงเรือทีแม่งก็ลงไปทั้งของพลุงพลังชิบหายเดินทางโคตรลำบากลำบนซอนย่านี่ถึงกับส่ายหน้าและพระเอกก็มาเจอกับสาวคนหนึ่งที่นั่งมองหน้าเขาอยู่เธอชื่อเจ้าหญิงคาทาน่าลูกสาวของจักรพรรดิแห่งเอาเวิลด์เธอก็จ้องพระเอกอย่างกับจะกินเลือดเนื้อและในขณะนั้นชางซุงก็ได้สั่งให้ลูกน้องของมันจับตาดูคิทาน่าไว้เพราะมันคิดว่าเธออาจจะเป็นหนอนบ่อนไส้ในการต่อสู้ครั้งนี้และลูกน้องของมันก็คือไอ้กระป๋อมที่ชื่อริปไทมันพลางตัวได้เหมือนกระป๋อมชีวิตกูคงจะไม่พ้นกระป๋อมจริงๆขนาดเรื่องนี้แม่งยังตามมาหลอกหลอนเวลาต่อมาพวกนักสู้หน้าใหม่ทั้งหลายก็มารับประทานอาหารเย็นมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นแต่ยังไม่ทันจะได้แดกจู่ๆไอ้ชางซุงมันก็มากล่าวเปิดงานลูกน้องของมันแต่ละคนหุ่นโคตรล่ำและพอมันกล่าวเปิดงานเสร็จพวกมันก็ล้มโต๊ะอาหารทิ้งหมดอ้าวยังไม่ได้แดกเลยนั่นก็เพราะพวกมันจะแสดงการต่อสู้ที่ใสสะอาดให้พวกเขาดูเป็นการต่อสู้ระหว่างลูกน้องหุ่นล่ำบึกของชางซุงกับลูกสมุนของมันชื่อซับซีโร่เจ้าพ่อโรงน้ำแข็งไอ้ล่ำบึกมันก็โชว์ใหญ่เลยนะครับเพลงมาต่างๆลูกเตะคาราเต้ท่านี่อย่างเท่และในขณะที่มันกำลังรำมวยโชว์เจ้าพ่อโรงน้ำแข็งไอ้ซับซีโร่มันก็ชาร์จพลังกระสุนวงจักรและปล่อยใส่ไอ้ล่ำบึกทำให้มันกลายเป็นน้ำแข็งแตกตายซะอย่างนั้นโคตรขี้โกงไอ้ชางซุงมันก็พูดขึ้นมาว่าชนะอย่างขาวสะอาดขาวสะอาดพ่องโกงชัดๆและพอการแสดงแบบตายจริงจบลงไอ้ชางซุงมันก็เดินกลับไป พระเอกก็จะตามไปจัดการกับชางซุงนะครับและมันทำให้จอห์นนี่กับซอนย่าต้องตามเขาไปด้วยพวกเขาก็มาเจอกับห้องห้องหนึ่งที่มีคนกำลังคุยกันอยู่พวกเขาก็เลยแอบฟังพวกมันคุยกันนั่นก็คือไอคาโนะมันกำลังคุยอยู่กับไอเจ้าสัตว์ประหลาดสีแขนลำบึกที่ชื่อโกโร่มันเป็นแชมเปี้ยนของ มอร์ทัลคอมแบท ผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ใครเลยและในขณะที่มันกำลังคุยกันอยู่ชางซุงก็เข้ามาคุยกับพวกมันแล้วก็ได้มอบหมายหน้าที่ให้ไอคาโนะนั้นจัดการกับซอนย่าไอคาโนะมันก็ชอบใจที่จะได้จัดซอนย่าจากนั้นพวกพระเอกก็เหมือนจะเบื่อไม่อยากจะฟังที่พวกมันคุยกันแล้วก็เลยชวนกันกลับแต่ในขณะที่พวกเขาแอบเดินออกไปไอชางซุงมันก็เหมือนจะรู้นะครับว่ามีคนกำลังแอบฟังพวกเขาอยู่มันก็เลยสั่งลูกน้องล่ำบึกของมันให้ตามพวกเขาไปพวกพระเอกก็เดินกลับออกมาทางที่พวกเขาเข้ามาแต่ทางแม่งไม่เหมือนเดิมซะอย่างนั้นพระเอกก็เหลือบไปเห็นคิทาน่าเขาก็คิดว่าเธอน่าจะมาช่วยพวกเขาและพอพระเอกเดินเข้าไปก็พบว่าไม่เห็นมีอะไรเลยแต่เขาก็ไปเจอกับอะไรบางอย่างนั่นก็คือไอ้ริปทายบักกะปอมที่มันพลางตัวอยู่มันก็ได้พ่นกลิ่นปากใส่เขาแล้วหนีไปคงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลางจากนั้นพวกเขาก็พากันเดินต่อแต่ทางมันก็วนมาตรงห้องที่ไอ้พวกชางซุงมันคุยกันและก็นั่นแหละครับเหล่าลูกน้องล่ำบึกของชางซุงก็พุ่งตรงเข้ามาจู่โจมพวกเขาแต่มันก็กากซะเหลือเกินล่ำซะเปล่าอย่างกับลูกกระจอกกี้กี้ในตำนานและมันทำให้พวกเขาเอาชนะพวกมันได้อย่างง่ายดายแต่พวกมันก็มาเพิ่มกันอีกนะครับและในขณะที่พวกเขากำลังจะต่อสู้กับลูกกระจอกกันต่อไรเดนก็โผล่มาอีกแล้วและมันทำให้พวกลูกกระจอกเกรงใจในอำนาจของไรเดนพวกมันก็เลยไม่ได้ต่อสู้กับพวกเขาเพราะความเกรงใจเกรงใจและกลัววันต่อมาก็ได้เวลาที่พวกเขาจะต้องทำการประลองพระเอกก็ประลองกับนักสู้ที่ชื่อไฟติ้งมองเขาทั้งคู่นี่ก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดไอชางซุงมันก็คงแอบเชียร์ให้พระเอกแพ้แต่ก็ผิดคาดไอไฟติ้งมองมันสู้พระเอกไม่ไหวพระเอกก็ได้ใช้ลูกถีบกระโดดถีบสองตีนคู่ถีบใส่ไฟติ้งมองเข้าไปเต็มๆซ้ำให้มันน็อกคาที่หลังจากนั้นไอชางซุงมันก็เดินตรงมาหาคนที่แพ้และดูดกลืนวิญญาณของผู้ที่แพ้เข้าไปในร่างกายของมันแพ้แล้วตายเลยอย่างโหดและพอคู่ต่อไปมันก็ถึงเวลาของซอนย่าที่จะได้ทำการประลองอย่างขาวและคู่ต่อสู้ของเธอก็คือไอคาโนะมาอย่างเท่แต่พอมาถึงมันก็โดนเธออัดสน่วมแบบที่มันแทบจะไม่ได้ทำอะไรเธอเลยโคตรกากใหญ่แต่ตัวจริงๆและซอนย่าก็ได้ใช้พลังง่ามขาพิฆาตหนีบเข้าไปที่คอของมันจนไอคาโนะทนกลิ่นของเธอไม่ไหวและทำให้มันคอหักตายไปเป็นการตายที่ทรมานที่มันคงต้องการในขณะเดียวกันที่จอนนี่จู่ๆมันก็มาเดินเล่นในสวนยางแบบไม่มีเหตุผลแล้วก็มาเจอกับไอสกอร์เปียนผู้ครอบครองแมงงองแงงที่ออกมาจากมือมันก็ได้ปล่อยแมงงองแงงไล่กัดเขาจอนนี่มันก็วิ่งวนรอบต้นยางจนตัวแมงงองแงงมันพันต้นยางและฉกเข้าไปที่ต้นยางทำให้แมงงองแงงแม่งตายไปซะอย่างนั้นจอนนี่ก็เลยวิ่งเข้าชาร์จสกอร์เปียนแต่จู่ๆเขาก็ว้ามาอีกสถานที่แห่งหนึ่งแบบไร้เหตุผลเปลี่ยน map กลางเกมเฉยเลยจากนั้นไอ้สกอร์เปียนมันก็เข้ามาคลุกวงในกับจอนนี่เขาทั้งคู่ก็ซัดกันเดือดแต่ก็เหมือนว่าจอนนี่จะไม่ไหวนะครับและในขณะที่ไอ้สกอร์เปียนที่กลายร่างเป็นหัวกะโหลกกำลังจะพ่นไฟใส่จอนนี่เออพ่นไฟได้อีกจอนนี่ก็หยิบโล่ที่อยู่ตรงนั้นพอดีมากันไฟไว้และเขาก็ได้หยิบหอกที่วางอยู่ตรงนั้นพอดีอีกอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นปาเข้าไปโดนแขนของไอ้สกอร์เปียนทำให้แผลของมันลุกเป็นไฟ จากนั้นเขาก็ใช้โล่ฟันเข้าไปที่ตัวและหัวของมันทำให้ไฟนั้นลุกท่วมตัวและระเบิดแตกตายอะไรมันจะขนาดนั้นจากนั้นพระเอกก็กะจะมาท้าประลองกับชางซุงแต่ไอชางซุงมันได้เตรียมไม้เด็ดรอเขาอยู่นั่นก็คือการประลองกับเจ้าหญิงคีทาน่านั่นแหละครับเขาทั้งคู่ก็ต่อสู้กันและในขณะที่สู้เขาทั้งคู่ก็คุยกันไปด้วยคีทาน่าก็สอนเขาว่าถ้าจะเอาชนะในรอบต่อไปเขาต้องใช้ท่าที่ใช้ในการสร้างชีวิตมันก็ทำให้พระเอกงงนะครับคืออย่างวะไอชางซุงมันก็เลยสั่งให้เขาทั้งคู่เลิกสู้กันซะเอาความลับไปบอกเขาหมดเวลาต่อมาไอ้เจ้าพ่อโรงน้ำแข็งมันก็มาเจอกับพระเอกและแน่นอนเขาทั้งคู่ก็เข้าคลุกวงในกันการต่อสู้นั้นเข้มข้นผลัดกันซัดผลัดกันโดนแต่ก็ดูเหมือนเจ้าพ่อโรงน้ำแข็งมันจะสู้ด้วยฝีมือไม่ไหวมันก็ได้ร่ายคาถาและหวังจะรวบรวมลูกบอลเกงกี่น้ำแข็งพระเอกก็เห็นว่าคีทาน่ากำลังมองเขาอยู่และเขาก็นึกขึ้นได้ว่าจะต้องใช้ท่าที่สร้างชีวิตเขาก็เหลือบไปเห็นถังใส่น้ำใบหนึ่งวางอยู่พระเอกก็เลยคิดออกว่าต้องใช้น้ำเขาก็เลยใช้ถังเวียงเข้าไปใส่เจ้าพ่อโรงน้ำแข็งและมันทำให้น้ำที่อยู่ในถังกลายมาเป็นแท่งน้ำแข็งขนาดยักษ์พุ่งใส่ตัวเจ้าพ่อโรงน้ำแข็งตายห่าคาที่ตายเพราะถังน้ำใบเดียวถุยชีวิตของเจ้าพ่อเวลาต่อมาชางซุงมันก็มาตามตัวโกโร่ไม้ตายสุดท้ายกู้หน้าให้มันส่งใครไปสู้ก็ตายห่ากันหมดขายขี้หน้าจริงๆจากนั้นไอโกโร่มันก็จัดการกับนักสู้ที่เหลือจนเกลี้ยงคนแล้วคนเล่าร่วงเป็นใบไม้ทำให้ชางซุงมันได้วิญญาณจากคนที่แพ้ไปมากมายหลังจากนั้นไรเดนก็มาแนะนำแนวทางกับพวกเขาว่าพวกเขาจะต้องชนะไอชางซุงให้ได้ไม่งั้นโลกจะต้องสูญสลายจอห์นนี่ก็เลยบอกว่าเขาจะเป็นคนจัดการโกโร่เองจอห์นนี่ก็เลยไปคุยกับชางซุงว่าเขาจะต่อสู้กับโกโร่แต่ไรเดนก็พยายามห้ามเขานะครับแต่จอห์นนี่มันไม่สนกลัวที่ไหนล่ะกับไอ้แค่ตัวประหลาดสี่มือเวลาต่อมาก็ได้มาถึงเวลาของการต่อสู้ของจอห์นนี่กับโกโร่และก่อนจะเริ่มไอ้โกโร่มันก็หยิบแว่นจากมือของจอห์นนี่และบีบมันแตกซะอย่างนั้นไอ้จอห์นนี่ก็โมโหจัดและนั่งลงไปต่อยไข่มันเฉยเลยทำให้โกโร่ปวดไข่และร้องโหยหวนโอ้ยซีจอห์นนี่ก็เลยวิ่งหนีเข้าไปในซอกหินผาโกโร่มันก็ตามเข้าไปนะครับและมันก็เข้าแผนของจอห์นนี่มันก็ได้กระทืบโกโร่เพราะตามมาไม่ดูตามาตาเรือจากนั้นจอห์นนี่ก็เตะโกโร่ร่วงลงไปที่หน้าผาแชมเปี้ยนตายแบบโคตรโง่และทันทีที่โกโร่แพ้ไอ้ชางซุงมันก็รู้ตัวแล้วว่าลูกน้องของมันไม่เหลือแล้วมันก็เลยลักพาตัวซอนย่าหนีไปซะอย่างนั้นและมันก็บอกกับพระเอกว่ามันขอท้าเขาและให้พระเอกตามเขาเข้าไปที่ Outworld จากนั้นมันก็วาร์ปเข้าไปใน Outworld ไรเดนก็มาเตือนพวกเขานะครับว่าข้างในมันอันตรายแต่ก็ต้องไปไม่งั้นจะจัดการกับมันได้ยังไงและแน่นอนพระเอกและจอห์นนี่ก็เข้าไปในวาร์ปดินแดนที่ซึ่งรกร้างว่างเปล่าเขาทั้งคู่ก็เดินทางกันไปเรื่อยๆแบบไม่รู้ทิศทางไปแบบมั่วๆและในขณะนั้นพระเอกก็เหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างและแน่นอนมันคือเอริปไทกระปอมกลายพันธุ์พระเอกก็ได้จับมันเขวี้ยงทิ้งไป และตรงนั้นก็มีศพพอดีและทำให้มันกลายร่างได้สมบูรณ์กลายร่างเสร็จมีชุดใส่เลยโคตรเท่เขาทั้งคู่ก็ต่อสู้กันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันผลัดกันรุกรับอย่างมันแต่ด้วยความที่พระเอกนั้นมีฝีมือที่ดีกว่าเพราะว่านี่คือพระเอกเออพระเอกจะแพ้ได้ยังไงทำให้เอริปไทไม่สามารถสู้เขาได้พระเอกก็ได้จัดลูกถีบสองตีนคู่รัวใส่มันแบบไม่ยั้งทำให้เอริปไทจุกและหลุดออกมาจากศพพระเอกก็จัดการกระทืบมันจนตายโดนกระทืบตายเขาน่าสงสารจากนั้นคิทาน่าก็โผล่มาดื้อๆและนำทางพวกเขาไปหาชางซุงขณะเดียวกันที่ไอชางซุงมันก็จับซอนย่าเปลี่ยนชุดอ้าวอย่าบอกนะว่ามันเปลี่ยนเองกับมือมึงแอบดูก่อนกูได้ยังไงเนี่ยและชุดที่มันใส่ให้เธอก็หมดความสวยไปเลยชุดอะไรวะเนี่ยทันใดนั้นพวกพระเอกที่ปลอมตัวเป็นสาวกชางซุงก็ปรากฏตัวขึ้นพระเอกก็ท้าชางซุงให้ประลองกับเขาและแน่นอนมันรับคำท้าจากนั้นเขาทั้งคู่ก็ต่อสู้กันอย่างมันเขาทั้งคู่ก็สลับกันแพ้ชนะซัดกันไปมาแต่ไอชางซุงมันก็โดนพระเอกซัดจนปากแตกทำให้ชางซุงมันโกรธมากมันก็ได้ใช้พลังของมันเรียกวิญญาณของนักสู้ที่มันสะสมไว้ออกมาใช้พวกนักสู้ก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับความกากนั่นแหละครับพระเอกก็จัดการพวกมันทั้งหมดภายในเวลาหนึ่งนาทีโคตรกากจากนั้นพระเอกก็พูดดูถูกไอชางซุงว่ามีแค่นี้เหรอกากเกินจากนั้นพระเอกก็วิ่งขึ้นไปที่ชั้นบนที่ไอชางซุงมันไปรอเขาอยู่บนนั้นแต่จู่ๆไอชางซุงก็เปลี่ยนร่างเป็นเฉินน้องของเขาแล้วก็พยายามพูดหลอกลวงเขามันทำให้พระเอกนั้นไขว้เขวนิดหน่อยในขณะเดียวกันที่พื้นด้านล่างจู่ๆก็มีเหล็กแหลมมากมายงอกออกมาที่พื้นซะอย่างนั้นพระเอกที่ดูเหมือนจะมีสติก็ด่าชางซุงที่แปลงเป็นน้องของเขาไอชางซุงก็เลยอาศัยจังหวะนั้นจัดการกับพระเอกทำให้พระเอกนั้นพลาดท่าเกือบแพ้แต่ไอชางซุงมันก็ไม่ทำอะไรร่ำไรอยู่นั่นแหละและในขณะที่ไอชางซุงมันกำลังพามพระเอกก็ลุกขึ้นและดูเหมือนจะ level up เขาก็สู้กับมันแบบถึงน้ำถึงเนื้อจากนั้นพระเอกก็ซัดไอชางซุงแบบไม่ยั้งจนมันมึนไปหมดแล้วและเขาก็ได้ใช้ท่าไม้ตายด้วยการใช้พลังภายในซัดหมัดคู่เข้าไปที่หน้าอกของมันทำให้มันกระเด็นกระดอนร่วงลงไปใส่เหล็กแหลมตายห่าไปดื้อๆทันใดนั้นดวงวิญญาณมากมายก็ออกมาจากศพของชางซุงเฉินก็ออกมาลาพี่ชายและไปสู่สุคติเวลาต่อมาพวกเขาก็มาเจอกับไรเดนที่วัดแต่ทันใดนั้นไอ้จักรพรรดิที่ชื่อชาวคานก็ปรากฏตัวขึ้นและมันทำให้พวกเขาต้องพากันต่อสู้อีกครั้งแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ